ค่ะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของพี่ทหารค่ะพี่เดย่า
ค่ะ
ทหารพลทหารใหม่เนี่ยค่ะพี่เดย่าส่วนใหญ่เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะก็สิได้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นรั้วของชาตินะคะไปเบิ่งในพื้นที่ของจังหวัด
ค่ะ
KHONKAEN ค่ะผู้บังคับการกองพันทหารราบที่3พาพลทหารกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ป่วยอัมพาตนะคะและก็เยี่ยมภรรยาหลังคลอดบุตรสร้างความเชื่อมั่นและก็ความปลาบปลื้มให้กับครอบครัวน้องทหารใหม่ทันทีที่น้องทหารนะคะได้เจอแม่ที่บ้านก็ได้เข้าไปก้มกราบและก็สวมกอดด้วยความคิดฮอดค่ะ พันโทณรงค์พล ลีไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่8เดินทางไปเยี่ยมพบปะให้กำลังใจครอบครัวของน้องทหารใหม่ผลัดที่ 1/68 ค่ะจำนวน2นายที่เพิ่งเข้ารับราชการเป็นทหารใหม่หลังทางหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะได้ทราบข่าวว่าพลทหารธนโชติบัวใหญ่รักษามีมารดาทุพพลภาพนะคะเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่างอยู่บ้านเลขที่230หมู่1ตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัด KHONKAEN ค่ะและก็ครอบครัวมีฐานะและก็รายได้ค่อนข้างต่ำนะคะด้วยความเป็นห่วงในความรู้สึกและก็สภาพจิตใจของพลทหารใหม่ที่กำลังทำหน้าที่รั้วของชาติค่ะก็ได้พาพลทหารธนโชติไปพบแม่และก็พบปะพูดคุยให้กำลังใจสอบถามอาการป่วยความต้องการที่อยากสิให้กองทัพบกเนี่ยได้ซอยเหลือในด้านต่างๆค่ะ
ทันทีที่พลทหารธนโชติได้เจอแม่ค่ะได้เจอแม่ของน้องธนโชติเนี่ยก็ทำความเคารพตามระเบียบทหารก่อนเข้าไปก้มกราบเท้าและก็สวมกอดแม่ด้วยความคิดฮอดส่วนคุณแม่ก็สวมกอดจนน้ำตาคลอเพราะคิดถึงลูกหลายค่ะจากนั้นผู้บังคับบัญชาก็ได้คุยกับคุณแม่เพื่อบอกวัตถุประสงค์ในการมาเยี่ยมในครั้งนี้และก็ยังอธิบายเรื่องราวว่าพลทหารถือว่าเป็นน้องคนสุดท้องค่ะเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกต้องดูแลเหมือนครอบครัวหลังจากที่มีการพูดคุยแล้วทางผู้บังคับบัญชาก็ได้เดินสำรวจรอบๆบ้านค่ะซึ่งก็ได้เห็นถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวพลทหารจึงซอยเหลือเบื้องต้นโดยการมอบข้าวสารอาหารแห้งไข่ปลากระป๋องเครื่องอุปโภคในครัวและก็มอบเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้ใช้สอยในครอบครัวค่ะเพื่อเป็นการซอยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสร้างขวัญกำลังใจ และก็คลายความกังวลในระหว่างห้วงการฝึกทหารใหม่นี่ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะผู้บังคับกองพันทหารราบที่3นะคะกรมทหารราบที่8ค่ะได้เดินทางไปเยี่ยมภรรยาของพลทหารปาริพัฒน์สุพจน์ค่ะที่บ้านเลขที่276หมู่10ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะที่เพิ่งคลอดลูกได้2เดือนค่ะ2เดือน3มื้อค่ะพี่เดยา
ค่ะ
อันนี้ก็ไปทำหน้าที่คุณพ่อนะคะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งได้พาพลทหารไปเยี่ยมภรรยาแล้วก็เพื่อให้น้องทหารใหม่เนี่ยมีกำลังใจตั้งใจฝึกนะคะพร้อมมอบเงินสวัสดิการค่านมบุตรแรกเกิดและก็สิ่งของบำรุงขวัญนะคะให้กับครอบครัวของทหารน้องใหม่นะคะแล้วก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวและก็ได้เว้าพูดคุยให้กำลังใจสร้างความเชื่อมั่นคลายความกังวลนะคะโดยครอบครัวเนี่ยมีความปลาบปลื้มใจย้ายนะคะแล้วก็ขอบคุณทางหน่วยงานนะคะที่ได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวของน้องทหารใหม่ค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเนาะพี่เดยาเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้กำลังใจพลทหารนะคะที่ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นรั้วของชาติค่ะ
ค่ะ